พันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับ สามารถขายคืนก่อนครบกำหนดได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบกันครับ หลายท่านสงสัยนะครับ หลายท่านสงสัยว่าเมื่อเราซื้อพันธบัตรออมทรัพย์นะครับของกระทรวงการคลังหรือพันธบัตรรัฐบาลไปแล้วนะครับ แล้วเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะเราอยากที่จะ ขอเงินนะครับกลับมาใช้ก่อนก็คืออยากที่จะขายคืนกลับไปเนี่ยนะครับสามารถทำได้ไหมนะครับหรือมีเงื่อนไขอย่างไรหรือต้องทำช่วงเวลาไหนนะครับก็สามารถที่จะติดตามรับชมกันได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อเป็นสิบปีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีเหตุให้จะต้องใช้เงินก้อนนั้นก่อนนะหรือเงินฉุกเฉินก้อนนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามันถูกฟิกเอาไว้ไปตลอดไม่สามารถขายได้ก็คงลำบากแย่เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ลองติดตามกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับ อ่านะครับมีคนถามมานะขายคืนก่อนกำหนดได้ไหมตัดขายบางส่วนได้ไหมครับอ่า คำตอบเลย นะครับการโอนกรรมสิทธิ์หรือการขายพันธบัตรก่อนวันที่ครบกำหนดไถ่ถอนสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับจำนวนวันนะอันนี้เฉพาะของพันธบัตรออมทรัพย์ ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนะครับครั้งที่หนึ่งเท่านั้นนะสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ พันธบัตรรุ่นอายุห้าปีนะครับและพันธบัตรรุ่นอายุสิบปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี เอส บี สามสี่สาม บี เนี่ยนะครับสามารถขายนะครับหรือ เอ่อขายกับธนาคารนะครับก่อนครบกำหนดไถ่ถอนนะครับได้วันที่สิบสี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับสามารถขายบางส่วนหรือทั้งหมดก็ได้ถามว่าการขายบางส่วนหรือทั้งหมดเนี่ยนะครับขายกับทางธนาคารธนาคารจะรับซื้อไว้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นการแจ้งความจำนงนะครับขอขายพันธบัตรเขาก็จะเข้า อ่าเขาก็จะเอาพันธบัตรคุณไปสู่ตลาดรองนะครับเป็นอีกตลาดหนึ่งนะ สำหรับคนที่ขายพันธบัตรคนที่จะมาซื้อพันธบัตรของคุณคือนะครับคนทั่วไปนี่แหละประชาชนทั่วไปอื่นๆเนี่ยที่จองซื้อไม่ทันหรือมีเหตุให้ไม่สามารถจองซื้อได้ในช่วงระยะเวลาการจองซื้อในตลาดแรกนะครับเขาก็จะมาซื้อในตลาดรองแทนนะครับโดยเขาก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เท่ากันกับของคุณแต่ระยะเวลาอาจจะ น้อยกว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณไปขายช่วงไหนนะครับเพราะว่าระยะเวลามันถูกฟิกไว้ใช่ไหมว่าจะไถ่ถอนนะครับ ประมาณกี่ปีกี่ปีคุณถือกี่ปีนะครับมันก็จะหายไปนะไม่ใช่ว่าคนใหม่มาซื้อตลาดรองคุณแล้วจะเริ่มนับอายุใหม่เป็นห้าปีไม่ใช่นะครับเขาก็จะต้องรับอายุที่เหลือของคุณนั่นเองเพราะนั้นเขาต้องคิดละว่า เขาคุ้มหรือเปล่าที่จะถือพันธบัตรคุณมาซื้อ มาซื้อในตลาดรองนะ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็พิจารณาดูนะครับพิจารณาดูดีๆแล้วกันก่อนก่อนขายนะครับแล้วก็สองสำหรับสามนะครับพันธบัตรรุ่นอายุสิบปี เอส บี สามสี่สาม ซี เนี่ยนะครับของนิติบุคคลสามารถ เขาเรียกว่าขายพันธบัตรก่อนวันครบกำหนดไถ่ถอนได้วันที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปส่วนการโอนทางมรดกการแบ่งทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการหย่าร้างการล้มละลายการชำระบัญชีการใช้เป็นหลักประกันการถอนพันธบัตรในนามผู้ถือกรรมสิทธิ์ให้กระทำได้หลังจากวันที่ได้รับการจัดสรรพันธบัตรสองวันนะครับสองวันทำการนะนี่คือเงื่อนไขของการ ได้รับนะครับการจัดสรรพันธบัตรนะ ได้สองวันทำการมันจะเร็วกว่าขายนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการ เป็นเงื่อนไขของทางกฎหมายนะครับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับพันธบัตรอาจจะมีค่าธรรมเนียมตายตามรายละเอียดโปรดศึกษาในรายละเอียดหนังสือชี้ชวนก็คือจะมีค่าโอนค่าอะไรเนี่ยต้องไปพิจารณาดูอย่างเช่นเนี้ยการ กรณีพันธบัตรมีใบตราสารนะครับการถอนพันธบัตรออกจากระบบนะครับเพื่อขอออกใบพันธบัตรนะครับสำหรับศูนย์รับฝากหลักทรัพย์นะครับประเทศไทยจะเสียค่าธรรมเนียมหกสิบห้าบาทไม่รวมแวตนะครับส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยบุคคลธรรมดาเสียยี่สิบบาทต่อฉบับนิติบุคคลเสียหนึ่งร้อยบาทต่อฉบับธนาคารตัวแทนต่างๆนะครับเสียสองร้อยบาทนะครับไม่รวมแวตนะเอ่อสองร้อยบาทต่อรายการรวมแวตแล้วนะครับ กรณีฝากพันธบัตรเข้าระบบนะครับภายหลังการถอนออกและต้องการนำฝากเข้าใหม่ ศูนย์รับฝากเสียสิบบาทนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเสียสิบบาทนะครับแล้วก็ธนาคารตัวแทนจำหน่ายนะครับสี่ธนาคารกรณีลูกค้าเดิมของธนาคารคิดสองร้อยบาทกรณีเป็นลูกค้าใหม่คิดสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยพวกนี้มันต้องมาดูรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ เงื่อนไขรายละเอียดกันด้วยนะมันไม่ใช่อยู่ๆที่จะถอนถอนเลยอะไรเงี้ยนะครับลองดูนะ การจัดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดครั้งที่หนึ่งนะครับอ่ะเรามาอธิบาย รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและรุ่นชื่อแล้วกันนะครับระยะเวลาการจัดจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มีนาคมหกเจ็ดนะครับรุ่นอายุและอัตราดอกเบี้ย รุ่นอายุห้าปีนะครับจัดจำหน่ายเฉพาะประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับเป็นรุ่น เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสามต่อปีนะครับแล้วก็รุ่นอายุสิบปีจะมีแบ่งออกเป็นนะครับสิบปีรหัส เอส บี สามสี่สาม บี นะครับซึ่งเป็นของประชาชนทั่วไปจองซื้อได้เท่านั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดสี่ ต่อปีนะครับ รุ่นอายุสิบปีนะครับรหัส เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสามต่อปีนะครับ ผู้จองซื้อนะครับเรามาดูรายละเอียดผู้จองซื้อกันในช่วงที่หนึ่งนะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกเจ็ด นะครับเป็นวันที่จองซื้อนะครับกลุ่มบุคคลธรรมดาที่เป็นสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับสามารถจองซื้อทั้งสองรุ่นเลยคือรุ่นห้าปีกับรุ่นสิบปีขั้นต่ำจองซื้อ หนึ่งพัน บาทและไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงแต่มีการจัดสรรแบบนะครับ small lot first เดี๋ยวเราไปอธิบายเพิ่มเติมส่วนในกลุ่มที่สองนะครับจะจองซื้อได้ในช่วงที่สองคือวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอันอาทิได้แก่สภากาชาดไทยมูลนิธิสมาคมนะครับสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไรนะครับวงเงินจัดจำหน่ายนะครับ ห้าพัน ล้านบาทนะครับรุ่นเดียวคือรุ่นสิบปีนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงเช่นเดียวกันนะครับ หมายเหตุนะครับช่วงที่หนึ่งเริ่มจัดจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด เวลา แปดโมงครึ่งและสิ้นสุดการจัดจำหน่าย สิบสาม มีนาคม หกเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาไม่รับชำระด้วยเช็คในวันที่ สิบสาม มีนาคม หกเจ็ด นะครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับเริ่มจัดจำหน่ายวันที่ สิบแปด มีนาคม หกเจ็ด แปดโมงครึ่งนะครับและสิ้นสุดการจัดจำหน่าย สิบแปดนาฬิกา เอ่อ สิบเก้า สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด สิบ เวลา สิบห้านาฬิกานะครับไม่รับชำระด้วยเช็คในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับ สาม กรณีชำระด้วยเช็คไม่เกินเวลาปิด clearing clearing check ของแต่ละสาขากลุ่มที่หนึ่งนะครับจะใช้วิธีการจัดสรรแบบ small lot first เป็นการทยอยจัดสรรพันธบัตรเป็นรอบๆเวียนจนครบผู้ซื้อทุกรายโดยการจัดสรรขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาททวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาทในกรณีวงเงินพันธบัตรที่จัดสรรในรอบสุดท้ายไม่เพียงพอที่จะจัดสรรให้ผู้ซื้อนะให้ผู้จองซื้อทุกรายจะใช้วิธีการสุ่มแรนดอมด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจัดสรรพันธบัตรในรอบสุดท้ายให้แก่ผู้จองซื้อจนครบวงเงินจัดจำหน่ายนะครับทั้งนี้ผู้จองซื้อจะต้องชำระค่าจองซื้อพันธบัตรทันทีโดยจะมีการประกาศผลการจัดสรร พันธบัตรภายในวันที่ สิบสี่ นะครับมีนาคม หกเจ็ด นะครับกรณีไม่ได้รับจัดสรรพันธบัตรเนื่องจากผิดเงื่อนไขนะครับหรือไม่ได้จัดสรรไม่ครบนะครับตามวงเงินที่จองซื้อธนาคารตัวแทนนะครับจำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดสรรเข้าบัญชีเงินฝากของผู้จองซื้อที่จะแจ้งไว้นะครับ สำหรับการรับชำระดอกเบี้ยและเงินต้นโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นๆนะครับภายใน สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด นั่นเองนะครับส่วนกลุ่มที่สองใช้วิธีการจัดสรรแบบ first come first serve นะครับคือมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนหากวงเงินจำหน่ายคงเหลือน้อยกว่าวงเงินที่ซื้อผู้ซื้อจะไม่รับการจัดสรรและธนาคารจะ ธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินให้กับผู้ซื้อทั้งจำนวนโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นๆนะครับกรณีกรณีมีเหตุสุดวิสัยจะ ประกาศผลการจัดสรรภายใน สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับและธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่รับการจัดสรรให้กับผู้จองซื้อในภายหลังนั่นเองนะครับ นะนี่คือรายละเอียดนะครับการจ่ายดอกเบี้ยนะครับพันธบัตรอายุ ห้า ปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับและพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม บี นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่จ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนในวันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายนนะครับกันยายนธันวาคมและมีนาคมของทุกปีดอกเบี้ยจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการจัดสรรพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับของ นิติบุคคลไม่แสวงผลกำไรเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนวันที่ สิบแปด ของเดือนกันยายนมีนาคมของทุกปีนะครับ วันครบอายุนะพันธบัตรรุ่นอายุ ห้า ปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับจะครบอายุไถ่ถอน สิบสี่ มีนาคม สองห้าเจ็ดสอง พันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่ สามสี่สาม บี นะครับครบกำหนดไถ่ถอน สิบสี่ มีนาคม สองห้าเจ็ดเจ็ด และพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหก สองห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ โดยการทำธุรกรรมนะครับหลังการซื้อพันธบัตรสามารถโอนกรรมสิทธิ์ขายพันธบัตรก่อนครบอายุการไถ่ถอนนะครับโดยพันธบัตรรุ่นอายุ ห้า ปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี และพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม บี นะครับสามารถทำการได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ส่วนพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับของนิติบุคคลไม่แสวงผลกำไรสามารถทำได้ตั้งแต่ สิบแปด กันยายน หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ การโอนทางมรดกการแบ่งทรัพย์สินเนื่องจากการหย่านะครับการละล้มละลายการชำระบัญชีการใช้เป็นหลักประกันให้กระทำได้หลังจากวันทำการซื้อ สอง วันทำการนั่นเองนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับสามารถที่จะซื้อผ่านระบบอินเทอร์เน็ต mobile application หรือเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับที่ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์นะครับและกสิกร สี่ ธนาคารนี้แล้วก็ผ่านแอปเป่าตังด้วยนะนะครับอย่างที่บอกกัน นะครับอ่ะใครสนใจนะครับดาวน์โหลดแอปเป่าตังได้แล้ววันนี้สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับแล้วก็ไปรอจองซื้อเลยถ้าใครสนใจนะครับดูรายละเอียดให้ดีนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เอ่อก่อนจากกันยังไม่จากกันนี่หว่าก่อนจากกันเดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อนะครับผ่าน กรุงไทยเน็กละกันการซื้อพันธบัตรผ่านกรุงไทยเน็กนะครับ